มาแหวกหญ้ากันครับผม แหวกหญ้าเพื่อใส่ดักบังลันกันครับ มาครับเอาบังลันก่อนครับผม เหยื่อของเราวันนี้นะครับนั่นก็คือเหยื่อปลาปิ้งครับท่านผู้ชม ปลานิลปิ้งนะครับผม ไอ้เก่งจะนำทางก่อนนะครับ ใช้ฝั่งนี้นำทางไปก่อน แล้วค่อยออกมาครับผมแล้วก็ เอาตังปากมันเข้าไปครับ แต่สำบังลานนะครับไอ้เก่งก็จะบอกทุกๆครั้งนะครับผม เราต้องกดให้น้ำตัวนี้มันเต็มนะครับ น้ำตรงกระบอกเนี่ยปลายกระบอกมันเต็มนะครับ พอปลายกระบอกมันเต็มแล้วเขาก็เชิดตูดมันขึ้นนะครับผมเพื่อ ที่มันให้มันมีรูระบายนะครับเพื่อ อ่าเวลาปลาเยี่ยนว่าปลาไหลติดแล้วมันจะมีรูหายใจนะครับ